สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับรายการคุยคนเดียวกับ Bank Riverkok เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตคนเรานั้นมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เหมือนกับการขึ้นต้นมะพร้าว บางคนก็ไปเลือกขึ้นต้นที่ต่ำๆจะได้ลูกมะพร้าวเร็วๆ บางคนก็ขึ้นมาสูงหน่อย เลือกต้นที่สูงมาหน่อย ก็ใช้เวลานานหน่อย บางคนก็สูงมาหน่อย หรือบางคนก็สูงสุดปิดเลย เป็นความท้าทายนะครับ สำหรับเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายบางทีความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสที่เราจะสร้างเป้าหมายนั้น ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ผมก็อยากจะเปรียบเทียบว่าโอกาสให้เปรียบเสมือนอากาศ อากาศที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ ที่ไหนมีอากาศที่นั่นย่อมมีโอกาส โอกาสที่จะดำรงชีพเพื่อทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จลุล่วง วันนี้อาจจะมาในแบบที่ค่อนข้างเคร่งขรึม อันเนื่องมาจากแสบตานิดหน่อยนั่นเอง แว่นตาก็อยู่แถวนี้แหละครับ อันไหนใกล้ก็เอามาจัดการ อันนี้ก็ไม่ใช่เนคไทนะ มันคือผ้าเช็ดหน้า ลองดูเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ มันต้องมีสักแนว ที่เป็นของเราไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้ง แนวเอียงกี่องศาก็แล้วแต่ เพราะโลกนี้มันมี 360 องศา ครึ่งหนึ่งของ 300 องศาคือ 180 องศา แต่อุณหภูมิพรุ่งนี้ที่กรุงเทพมหานคร 41 องศา แน่นอนร้อนขี้แตกพี่น้องเอ้ย คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะนอนบ่ายสาม ก่อนนอนก็อาจจะหาเมนูอะไรทำให้เพื่อนๆได้ชม ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ สูตรของผมอาจจะไม่เหมือนใคร แต่รับรองถูกปากผมแน่นอน เพราะผมกินคนเดียว เพื่อนๆได้แต่ชมไม่ได้กิน เพราะมันกินผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านโซเชียลไม่ได้นะครับ เห็นแต่ภาพเหมือนกันทุกที่นะครับ สาระวันนี้ก็อาจจะมีแค่การให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ เป้าหมายของเพื่อนๆก็ทำ ทำ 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 แล้วมันก็จะสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะครับ สำเร็จนั้นอาจจะไม่ยากนะครับ ก็แค่เขียนเข้าไป เนี่ยสำเร็จแล้ว จะช้าจะนาน จะเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับ ช่องทาง ลู่ทาง คนช่วย เทคนิคต่างๆไม่เหมือนกัน เทคนิคบางคนอาจจะ ง่าย บางคนอาจจะยาก มันก็ขึ้นอยู่กับ ใครชอบแบบไหน เพราะคนเรา ไม่เหมือนกัน แต่ทุกคน ต้องคน เหมือนแกงครับ ใครที่เคยทำแกงก็จะรู้ว่าถ้าไม่คนนี่มันก็จะไม่เข้ากัน มันก็จะไม่ ผสมปนเปกันไปนะครับ แกงจะอร่อยต้องคน คนจะดีก็ต้องมีคนไม่ดีมาเปรียบเทียบ ฉะนั้นไม่ว่าคนเลวคน ดี มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าไม่มีคนเลวแล้วจะมีคนดีไปได้ยังไง และถ้าไม่มีคนดีและคนเลวมันจะมีไปได้ยังไง ทุกอย่าง ล้วนเป็นเรื่องของธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติให้สนุก แล้วคุณจะสนุกกับธรรมชาติ สวัสดีครับ